Drop, drop top, drop top, whipping in my drop top, can't drop top when I'm by the hot box. Bitch, if we fucking, I ain't taking off my socks. Even when I'm coolin', man, a nigga catch a shot. Get shot down, shot down, get locked down. It's locked down.
คำเตือน วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำก่อนรับชมชมชม เตือนแล้วนะครับทุกคน คน คนระวังให้ดี
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผมนะฮะในช่องโรม่ามานะครับทุกคนอ่ะวันนี้ผมว่าจะมาลองตามคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับ ทุกคนก็มีคอมเมนต์มานะฮะอยากให้ผมลองเล่นตอน อะไรนะบ่ายสองนะครับ แต่ตอนนี้มันอยู่ช่วงบ่ายสองครึ่งนะครับ ทุกคนเลยมาแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวผมคอมเมนต์ให้ดูนะฮะ เราแป๊บหนึ่ง อ่ะมาละ อ่านี่ครับแอดลองบ่ายสองดูครับ เมื่อวานผมเล่นนักรบมงกุฎโบนัสมาครบเซตเลยครับ <laughs> มาครบเลยนะครับทุกคน อ่ะวันนี้ผมว่าจะลองลุยดูสักตั้งหนึ่งกับทุนยี่สิบนะครับ ลุยเลยแล้วกันนะฮะตอนบ่ายสองของผมมันบ่ายสองครึ่งนะครับ ตอนบ่ายตอนนี้บ่ายสองครึ่งนะอ่ะลุยเลยแล้วกันนะฮะ ลงไปสัก bet สี่อ่ะลุยเปิดเปิด bet แรกสักสี่เลย บ่ายสองนี่แต่ก่อนผมก็ก็เล่นแต่ไม่ค่อยได้บ่อยนะครับ ช่วงบ่ายสอง นะฮะ วันนี้จะมาหรือเปล่านะครับ bet สี่ได้สามอะไรครับเนี่ย อุ้ยทำไมมันหน่วงๆเงี้ยช้าจังเนี่ย นะขึ้นหกครับ เออ สวยสวยพี่สวย <laughs> ดาบมาเออมาครับทุกคนสวยดอกนี้แจม เกือบเต็มฮะ เออมี free spin หรือเปล่า โอ้ยโล่เอ่ยมาเว้ย <laughs> ผมจะขอโบนัสทำไมวะเนี่ย <laughs> ผมจะบอกว่าโบนัส free spin ก็อุ้ยมีห้า spin ฮะมา เออ สวยงามครับแบบนี้แชมจานอยู่เหมือนกันนะ bet หก ได้ free spin ก่อนเข้า free spin ได้สามสิบสี่ อ่ะมาดูใน free spin ดิ จะมีอะไรหนักๆไหม ดอกแรก ได้อยู่ได้นิดนึง เออ สวยๆ อือหือ สวยๆอะไรครับเนี่ย <laughs> ฟรีเกมจริงป่ะวะ อือหือสุดท้ายครับ โอ้โหยังได้ครับทุกคน ได้มาอีกสี่ โอ้โห free game นี้ผมได้แค่หกเองนะฮะ สุดจัดครับเป็น free game ที่เกลือมากนะฮะ แต่ก็ยังดีนะได้กลับมาสี่สิบนะเป็นห้าสิบห้าสิบสามแล้วอะ โอเคขึ้นมาได้นิดหน่อย ไปเจ็ดเลย ไม่เอาไหมขึ้นเลยสิบห้าเลยมันช้าดูเหมือนหน่วงๆเหมือนกันนะครับทุกคน นะฮะ วัดไปเลยแล้วกัน ตามช่วงเวลาที่คอมเมนต์เผื่อมา อุ้ยเต็มเว้ย <laughs> เต็มอยู่นะฮะ แต่ว่าตัวไม่หนัก ก็ถือว่าโอเคครับทุกคนนะฮะ เบ็ดสิบห้าได้สามสิบ นะ สิบห้าอีกทีหนึ่งเฮ้ย วายมา รอบเมื่อกี้ได้สามสิบ รอบนี้ได้สิบห้า ไอ้ยี่สิบห้าฮะ อ่ะ สิบห้าอีกทีหนึ่ง โอ้โห ไม่คอมโบต่อเนื่องฮะ เอาลองยัดดู เผื่อบวบครับทุกคน มาละ โอ้โห ไม่น่าเลย อีกทีหนึ่งวัดไปเลย มาไหม เออ ยังได้ ยังได้ องุ่นต่อครับ สวย โอ้โห รอด รอด <laughs> แบบนี้รอดฮะ อีกทีดิ สวยไหมดอกนี้ โอ้โห เกือบเต็มครับทุกคน โอ้เสียดายดาบเกือบเต็มเลยอ่ะ อุ้ยสามสิบเหมือนมันมาเว้ย ลองยัดดูดิ ลองยัดเบ็ดสูงดูสักทางหนึ่งเผื่อบวบครับทุกคน มันต้องมานาโมโอเคแตกนะ <laughs> ไป โอ้โห สี่สิบห้าไม่เจอเลยครับ สามสิบก่อนดีกว่า ทุ่มไปเลย วันนี้ขอทุ่ม ทุ่ม โอ้โห ทุ่มสุดตัว โอ้โห เกลือ แบบนี้เขาเรียกว่าเกลือ เออ ยังได้อยู่ ดาบต่อครับทุกคน ขอ free spin เถอะ อุ้ยสวยดอกนี้ free spin องุ่นสวยครับ เต็มครับทุกคนมา <laughs> อุ้ย รอดตายฮะ ดอกสุดท้ายพอดีครับ ได้ free spin ครับทุกคน อุ้ยตาละสามสิบด้วย อุ้ย ลงเลยฮะผมแบบนี้ นึกว่าจะโดนเขาอีกแล้วนะฮะ ไป ดอกแรกสวยไหม ไม่สวยเท่าไหร่ฮะ ดอกที่สอง โอ้โห ก็ยังไม่เต็มเอาเต็มนี่หว่า องุ่นฮะ โอ้โห มงกุฎเลี้ยงอย่างสวย มันน่าจะบวกให้ผมสักทีหนึ่งนะฮะ โอ้โห ยัง ยัง ยังเหลืออีกสองสปิน อาจจะเจอแจ่มจันทร์ก็ได้นะครับทุกคน <laughs> นะฮะ อ้าว สุดท้ายแจ่มจันทร์พึงพิจิตรหรือเปล่า โอ้โห ไม่แจ่มครับทุกคน ก็ยังดีนะฮะ โอ้โห กลับขึ้นมาสองร้อยเจ็ดสิบครับทุกคน <laughs> จากเหลือแค่แปดบาทนะฮะ โอ้โห มันต้องยัดแล้วแหละ ชั่วโมงนี้ผมว่า สามสิบ สี่สิบห้า ถือว่าโอเคนะ มา ลอง สี่สิบห้า ดูสักตั้งแล้วกัน ว่ามันจะเป็นยังไง มา ไปแล้ว มาไหม โอ้โห ไม่มา สามสิบฮะ เนี่ยผมว่าสามสิบถือว่าโอเคนะ สามสิบเหมือนมันมา เธอก็ลองต้องลอง ต้องลองสี่สิบห้าดู ถ้าสี่สิบห้าเข้ามาบวบนี่ก็ หนักๆไปเลยแล้วฮะ สามสิบสลับไปก่อน สูตรนี้สูตรเด็ดครับ <laughs> สูตรสลับไปมั่วซั่วไปให้หมดเลยนะครับ โอ้โห เสียดายดอกนี้ ไปสามสิบอีกทีนึง เออ เต็มครับทุกคนมาสองแถว สวย อีกที มับไม่ลง ก็ยังดีฮะร้อยเจ็ดสิบ ถือว่าสวยอยู่ ยังวนๆอยู่สี่สิบห้ายัดไปอีกที ว่าไงสี่สิบห้าโอ้โห สี่สิบห้าได้หกสิบครับ เหมือนมันหน่วงๆนะฮะมันช้าๆไงไม่รู้เนี่ยกว่าจะขึ้นแต่ละรอบอ่ะยัดหกสิบเลยช้าดีนัก ตึงหนืดตึงหนืดตึงหนืด โอ้โห อะไรครับเนี่ยเกือบ เออ เสียหายเลยแบบนี้เจ็ดเบ็ดหกสิบได้สี่สิบ เอามาสี่สิบห้าไปก่อน เดี๋ยวรู้เรื่องหกสิบเจ็ดสิบห้ามาแน่ <laughs> ถ้ามันมานะ โอ้โหอะไรครับเนี่ย สามสิบก่อนดีกว่า เออสวย ดาบมาเออครับทุกคนทุกดอกนี้ ดาบสองแถว เสียดายที่มันไม่เต็มห้าแถวเอาเต็มครับทุกคนดอกนี้มา โอ้โหชุดนี้ชุดใหญ่ครับไฟกระพริบเลยห้าร้อยสามสิบ จำจานเมืองพิจิตรครับ <laughs> โอ้โหทำไมไม่แถม free spin ให้ผมเลยนะ อืมแค่แค่รอบเดียวเองอะเอาสี่สิบห้าไปขึ้นมาเจ็ดร้อยสามสิบสามแล้วครับทุกคน มาเรื่อยๆนะแบบนี้เหมือนมาเรื่อยๆหมุนตึงเนืดจังล่ะ สวยครับทุกคนเต็มมาถึงจะตัวไม่หนักแต่ก็เต็มห้าแถว สวยงานนี้สวย มาครับทุกคน free spin หรือเปล่า free spin ไหม เกียบ เกือบได้ free spin ฮะ แปดร้อยห้าสิบสาม วิขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย มันมาเรื่อยๆมันมาเรื่อยๆยัดหกสิบฮะ มาอยู่หกสิบได้หกสิบ ยังไม่เสียหายครับแบบนี้หกสิบได้ร้อย น่าจะมีต่อ นะต้องขึ้นเจ็ดสิบห้าแล้วชั่วโมงนี้ เดี๋ยวร้อยห้าสิบมาแน่ผมว่ามันมานะแบบนี้ อาการมันฟ้อง <laughs> อาการมันฟ้องฮะ เออสวย อ่ะดันร้อยห้าสิบเลยแล้วกันนะครับทุกคน เผื่อว่าจะฟุก แปดร้อยก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าไม่มาก็แป๊บเดียวโดนฮะ ไป มาไหม มาไหม สวยครับ ได้ถาบการจัดการ ห้าร้อยดอกนี้ เออ ให้มันได้อย่างนี้ ถือว่าสวยนะครับ แบบนี้ ขึ้นพันสอง ลากเลยไหม มา เออ จัดการต่อครับ เต็มห้าแถวด้วย มา เอ้า เต็มครับทุกคน <laughs> มา เออ สามร้อย ขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ ถ้าผมยังไม่เจอมงกุฎ ไม่เจอนักรบเต็มห้าแถวนะ โบนัส อุ้ย จะลงอยู่แล้ว ยัดเป็ด น่าเสียดายครับ เห็นหัวโบนัสอยู่เมื่อกี้แป๊บนึงอะ มันหน่วงจังวะเนี่ย เกือบฮะ นี่ยังไม่เจอตามที่คอมเมนต์มาเลยนะ <laughs> เขาบอกเจอทั้งมงกุฎทั้งนักรบ ทั้งโบนัสเนี่ย ผมยังไม่เจอเลยเลยครับ แต่ก็ยังดันขึ้นนะ นี่ไงมงกุฎ โอ้โห ได้แค่สามแถว อื้อหือ เย็ดเป็ด นึกว่าเตะ เอาเตะดีกว่ามา เออ มา สวยครับ อุ้ย free spin ครับทุกคน ดาบต่อ มับเขาให้ สวยงาม โอ้โห เอาละฮะ free spin ตาละร้อยห้าสิบมาแล้วมีต่อด้วยห้า spin ขออีกที องุ่น องุ่นแถวสองไม่ลง ไม่งั้นมีสิบ spin เผลอๆลากยาวยังยี่สิบ spin น่ะ คิดไปเองเหรอ <laughs> ผมคิดไปเองป่ะ มา ดอกแรกสวยไหม เอ้า เต็มกับทุกคนมา เออ เอา ไม่ต้องมงกุฎ ไม่ต้องนักรบแล้ว โอ้โห ขออย่างเดียว ขอตรงนี้เป็น โอ้โห เป็นโล่จริงๆครับทุกคน โอ้โห สวยงาม โอ้โห ดอกนี้ โอ้โห เนื้อเนื้อครับ free spin ตานี้ โอ้โห สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบอะ รวมทั้งหมดเหลืออีกตั้งสี่ spin ขออีกสักชุดหนึ่ง นักรบเต็มห้าแถวก็ได้มา เออ ไม่มาครับ เหลืออีกสอง spin บวบหน่อยดิ โชว์เขาหน่อย โชว์มงกุฎหน่อยก็ได้ <laughs> โอ้โห แถวแรกน่าจะเป็นโล่อะ ไม่งั้นแล้วก็เตะแน่นอนครับทุกคน โล่มาอย่างงาม ดีครับทุกคน สามพันห้าร้อย แล้วอ่ะ เอาสิงโตต่อด้วย สามพันหก <laughs> แจ่มจันเหลือเกินงานนี้ทุกคน free game รอบนี้รู้เรื่องกับเบื้องแตกเลยฮะ <laughs> โอ้โหขึ้นมาสี่พันหกอ่ะ เอาหมุนอีก ขอมินิหน่อยมินิ โอ้โหมินิไม่มา เอาไงดีครับทุกคน นี่มัน สองร้อยเท่าแล้วนะเกินสองร้อยเท่าแล้วด้วยนะครับ แต่ว่าผมดูแล้วมันมา ถึงจะมาตัวไม่หนักก็เถอะแต่ว่ามันเข้าแบบแต่ละดอกนี่เนื้อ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 ทั้งนั้นเลยร้อยห้าสิบ อืมแล้วมาเจอ free game รอบนี้ได้มาสามพันหกอ่ะ สุดจัดอะครับทุกคน ผมจะไปต่อหรือผมจะพอแค่นี้ดิ <laughs> อ่ะอีกหน่อยแล้วกันหกร้อยอ่ะ ดูดิเผื่อฟุก เผื่อฟุกเข้าโบนัสมานี่เฮ้ยเลยนะฮะ สวย สวยครับ นี่ต่ออีกไหม เอามาเว้ยทุกคนไต่อุ้ย ทะลุมาแถวแรกลงมาโอ้โหมาครับทุกคน free spin ติดติดกันเลยร้อยห้าสิบ ไม่ห่างกันเลยนะฮะห่างกันแค่ประมาณสองสามรอบเองครับ โอ้โหเอาเรื่องมีถึงหมื่นแน่นอนถ้าได้แบบช็อตเมื่อกี้นะ เออเหอะไม่มา ดอกที่สองว่าไง ก็ยังเหงาอยู่ฮะได้มานิดเดียวห้าสิบเอง อืมอะไรครับเนี่ยขอสวยๆหน่อย free game เนี้ย เฮ้ย โลมา โอ้โหไม่ออกครับทุกคน สุดท้าย ก็ได้นิดเดียวฮะโลได้ไหมเนี่ยถ้าโลแถวสองก็พอได้กินโลมาโอ้โห ก็ยังไม่มาได้แปดร้อยครับทุกคนดอกนี้ free game ร้อยห้าสิบสองรอบแต่รอบสองดูเหมือนจะเกลือนะครับเข้ามานิดเดียวเองนะฮะ โอ้โห เอาไอเดียผมดูแล้วเกมไม่น่าจะแจกนะฮะแบบนี้เพราะว่า free game รอบที่สองนี่แทบจะไม่เจออะไรเลยนะฮะได้มาแปดร้อยก็ถือว่าโอเคอะครับ ถือว่าได้นะครับแบบนี้ ไม่น่าเกลียดฮะ โอเคนะครับผมว่าผมหยุดก่อนดีกว่าเพราะว่าคูณยี่สิบครับทุกคนดันมาครึ่งหมื่นนี่ก็ถือว่าโคตรของโคตรสุดแล้วนะฮะ <laughs> ไม่รู้จะสุดจัดประหลัดบอกไปไหนอีกแล้วนะครับทุกคนโคตรสุดครับแบบนี้นะฮะโอ้โหจากยี่สิบดันขึ้นมาเรื่อยตามช่วงเวลาที่คอมเมนต์มานะครับทุกคนก็ถือว่าแจ่มจานเมืองวิจิตรเลยแหละนะฮะ <laughs> กับเวลานี้นะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็ถือว่าเป็นการจัดตามคอมเมนต์ช่วงเวลานะครับก็มีคนคอมเมนต์ช่วงเวลามานะก็ที่เมนต์มาคือเห็น มงกุฎนักรบโบนัสนะครับทุกคนแต่ถ้าคือที่ผมเล่นคือผมไม่เจออย่างที่เขาบอกเลย <laughs> แต่ว่าก็เป็นเวลาที่ดีนะ ถือว่าดันขึ้นได้เรื่อยๆนะครับทุกคนถึงจะไม่เจอช็อตแบบ ตัวใหญ่ๆอะฮะยังยังไม่เจอที่ที่เจอหนักๆก็คือดาบกับโล่นะฮะส่วนนักรบไอ้อะไรนักรบมงกุฎห้าแถวอะไรนี่ไม่เจอนะนานๆที่จะเจอนะครับทุกคนเจอยากด้วยนะฮะ หาหาตัวยากนะครับ นักรบกับมงกุฎนะฮะ แล้วพักหลังนี่โบนัสก็หาตัวยากเหลือเกินนะครับฮะหยุดก่อนดีกว่านะครับทุกคนก็อย่างที่บอกนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นการจัดตามคอมเมนต์ช่วงเวลาช่วงบ่ายสองนะฮะแต่ที่ผมเล่นคือยังอยู่ในช่วงบ่ายสองนะแต่ก็เป็นเริ่มต้นที่ประมาณบ่ายสองครึ่งนะครับทุกคนอ่ะคลิปนี้นะครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับทุกคนฝากกดติดตามด้วยนะช่องโรม่ามานะคับทุกคนก็ฝากติดตามกันเยอะๆนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆมาให้ดูนะฮะอ่ะคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ใครได้ฟัง ให้ได้ยินแค่พี่เท่านั้น ต้องเป็นฉันที่ต้องขอบคุณที่เธอ